โรเซ่ Blackpink สร้างความสำเร็จใหม่ด้วยเพลงโซโล่เดี่ยวระหว่างรอการคัมแบ็กเพลง Gone ของโรเซ่ Blackpink กลายเป็นมิวสิกวิดีโอที่ สอง ของเธอที่มีผู้ชมทะลุ สองร้อย ล้านครั้งบน YouTube เมื่อวันที่ สาม กรกฎาคมที่ผ่านมามิวสิกวิดีโอของโรเซ่ Blackpink สำหรับเพลงโซโล่ B-side ของเธอ Gone มียอดวิวทะลุ สองร้อย ล้านครั้งบน YouTube ทำให้กลายเป็นมิวสิกวิดีโอที่ สอง ของเธอที่ประสบความสำเร็จต่อจาก On the Ground ค่ะ ซึ่งโรเซ่เปิดตัวมิวสิกวิดีโอเพลง Gone เมื่อวันที่ สี่ เมษายน ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เวลาเที่ยงคืนตามเวลาในเกาหลี ซึ่งหมายความว่ามิวสิกวิดีโอเพลงนี้ใช้เวลาเพียง หนึ่ง ปี สอง เดือนและ ยี่สิบแปด วันในการทะลุยอด สองร้อย ล้านวิวค่ะ และนอกจากความสำเร็จในการมียอดทะลุ สองร้อย ล้านวิวบน YouTube เอ็ม วี เพลงนี้ก็ยังมียอดไลค์จากผู้ใช้ YouTube มากกว่า หกจุดสี่ ล้านไลค์ และแฟนๆทั่วโลกต่างก็เข้ามาส่งกำลังใจและคอมเมนต์เกี่ยวกับเพลงนี้กันอย่างมากมายค่ะ เรียกว่าสาวโรเซ่ก็เป็นอีกหนึ่งสมาชิกของวง Blackpink และก็ประสบความสำเร็จในอัลบั้มโซโล่เดี่ยวของเธอเป็นอย่างมากค่ะ และนอกจากนี้ค่ะใน ไอ จี ของ Tiffany and Co ก็ได้ปล่อยคลิปความสวยของสาวโรเซ่พร้อมเครื่องประดับสุดหรูจาก Tiffany and Co ออกมาให้แฟนๆได้หวีดกันรัวๆอีกแล้วค่ะ และต้องบอกเลยค่ะว่าลุคนี้ของสาวโรเซ่ทั้งสวยและเซ็กซี่มากๆ และเธอก็สามารถถ่ายทอดความงามของเครื่องประดับสุดหรู Tiffany and Co ออกมาได้เป็นอย่างดีค่ะ และนี่ก็คือรายละเอียดข่าวในคลิปนี้ที่เรานำมาอัปเดตให้ทุกคนได้รับชมกันค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ